ไม่มีจีน ไม่มีกรีน แต่ถ้าจะกรีนก็ต้องมีจีน เรื่องนี้เป็นอย่างไรมารับฟังกันค่ะ จีนประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลก ได้ออกมาเปิดเผยความลับอย่างหนึ่งค่ะว่าเขาต้องการที่จะส่งออกสินค้า สาม กลุ่มหลักใหญ่ตรงนี้ออกนอกประเทศให้ได้มากที่สุด กลุ่มแรกก็คือรถยนต์ อี วี ค่ะ สอง ก็คือแบตเตอรี่ลิเธียม และ สาม ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ เรื่องนี้นะคะทำให้สหภาพยุโรปเนี่ยได้มีการออกมาประกาศเลยว่าเขาจะเพิ่มมาตรการกีดกันทางการค้าโดยที่จะเพิ่มมาตรการภาษีรถยนต์นำเข้า อี วี จากจีนให้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะปกป้องผู้ผลิตท้องถิ่น เพราะการที่เขาจะมีความเป็นกรีนเนี่ยก็จะไม่เป็นธรรมใช่ไหมคะสำหรับผู้ผลิตในประเทศนั่นเองค่ะ แม้จะเป็นการปกป้องผู้ผลิตในประเทศแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะว่ามาตรการนี้ส่งผลกระทบอย่างยิ่งเลยนะคะ ต่อการเปลี่ยนมาใช้พลังงานสีเขียวค่ะ เพราะว่ามันส่งผลทำให้ต้นทุนสินค้านั้นๆเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ และพอกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทุกวันนี้มนุษย์เราเนี่ยต้องพึ่งพาจีนอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกกลุ่มธุรกิจพลังงานสีเขียวค่ะ นักวิชาการเดวิดจี วิกเตอร์และมิเชล อาร์ เดวิสันเขียนรายงานเรื่องนี้กับ Brookings ฉบับล่าสุดไปว่าวิธีการที่ถูกต้องนะคะในการที่จะตอบสนองต่อการครอบงำของจีนนะคะไม่ใช่การใช้ภาษีศุลกากรค่ะ อย่างเช่นที่วอชิงตันนะคะได้เอานโยบายเรื่องนี้มาใช้นะคะส่งผลทำให้ต้นทุนในการนำเข้าสินค้าเนี่ยสูงขึ้นค่ะและมันก็ทำให้ยากขึ้นสำหรับทุกคนในการที่จะใช้แผงโซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่นะคะเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะการพยายามที่จะ go green โดยไม่มีจีนนั้นนะคะจะชะลอการเปลี่ยนแปลงในด้านของนโยบายพลังงานและนี่คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่คุณวิกเตอร์นะคะศาสตราจารย์ด้านนวัตกรรมและนโยบายสาธารณะนะคะที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกกล่าวกับ ซี เอ็น เอ็น ว่ามันไม่ดีเลยต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ในทำนองเดียวกันนี้นะคะเมื่อเดือนที่แล้วคุณปีแอร์โอลิเวียกูรินชาหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กองทุนการเงินระหว่างประเทศนะคะได้ออกมาเตือนว่าการขึ้นภาษีศุลกากรและมาตรการกีดกันอื่นๆนะคะที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้เนี่ยอาจทำให้การประสานงานเรื่องนโยบายที่จัดการกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นค่ะ ความล่าช้าในการเปลี่ยนแปลงมาใช้พลังงานสะอาดนะคะจะส่งผลร้ายแรงอย่างยิ่งต่อโลกของเราค่ะตามรายงานที่เผยแพร่โดยสถาบัน McKinsey Global Institute การใช้เทคโนโลยีที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำทั่วโลกนั้นเนี่ยเดินหน้าไปเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะซึ่งมันห่างไกลมากเลยจากระดับที่จำเป็นในการปล่อยก๊าซคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะซึ่งเป็นเป้าหมายที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกตั้งเป้าหมายกันเอาไว้ค่ะว่าโลกของเราเนี่ยต้องบรรลุเป้าหมายสุทธิเป็นศูนย์ในปีดังกล่าวค่ะและเพื่อหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เป็นหายนะค่ะ ในขณะเดียวกันเม็ดเงินนะคะที่มนุษย์เนี่ยต้องใช้ไปนะคะในการจัดการกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเนี่ยก็มากมายเหลือเกินค่ะและรู้ไหมคะว่าประเทศที่ยากจนที่สุดนั้นน่ะก็กลับเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในเรื่องนี้นั่นเองค่ะ เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมและผู้ผลิตในท้องถิ่นนะคะวิกเตอร์ได้แนะนำแบบนี้ค่ะวิกเตอร์แนะนำว่ารัฐบาลในแต่ละประเทศนะคะควรจะออกนโยบายในการปกป้องผู้ผลิตในท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบเท่านั้นอย่าเหมารวมค่ะเอานโยบายนี้ไปใช้กับ สินค้าทุกแบบเหมือนเหมือนกันไม่ได้นะคะ และกำหนดให้สินค้านำเข้าทุกตัวต้องมีการระบุแหล่งที่มาของสินค้าอีกด้วยเช่นเดียวกันซึ่งรัฐบาลเองนั้นน่ะก็ควรจะเร่งลงทุนในนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมนะคะอย่าไปอัดฉีดลงทุนในอุตสาหกรรมที่มันมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ และจะว่าไปแล้วนะคะจากข้อมูลที่ดิฉันได้สืบค้นมา จีนเนี่ยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่เลยค่ะอันดับหนึ่งเลยนะในกลุ่มที่เป็นโซลาร์เซลล์สูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะรองลงมาคือสหภาพยุโรปนะคะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ และสหรัฐอเมริกาค่ะ ห้าถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะสรุปก็คือจีนเป็นมหาอำนาจของโลกในกลุ่มพลังงานสะอาดส่งออกและผลิตเป็นอันดับหนึ่งของโลกนั่นเองค่ะ และในปัจจุบันค่ะจีนเองก็ได้ออกมาประกาศเลยว่าต้องการที่จะเดินหน้ากำลังการผลิตในธุรกิจพลังงานสะอาดอย่างเต็มกำลังค่ะ แล้วอย่างเงี้ยเราเองจะไปสู้จีนได้ยังไงถูกต้องไหมคะ ตัดกลับมาที่บ้านเราค่ะตอนนี้บ้านเราเองนะคะก็กำลังเจอปัญหาการรุกคืบของจีนเช่นเดียวกันค่ะอย่างเช่นแอปพลิเคชัน Temu ที่ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินกันแล้วใช่ไหมคะซึ่ง Temu เนี่ยได้เข้าไปตีตลาดสหรัฐจนประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะทุกวันนี้เลยทำให้ Amazon เนี่ยถึงขั้นสั่นคลอนเลยทีเดียวนะคะเพราะอะไรเพราะตัวแอปพลิเคชัน Temu เนี่ยเขารวบรวมผู้ผลิตตัวจริงเลยค่ะจากโรงงานและส่งตรงสินค้าเนี่ยมาถึงผู้บริโภคโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลยค่ะราคาก็ถูกแสนถูกลดทีเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวแล้วแบบนี้มันน่ากลัวไหมอะคะ สุดท้ายนะคะคงต้องขอบอกว่าหากเป็นสินค้าประเภทอุปโภคบริโภคเนี่ยก็ต้องอยากจะขอร้องให้ช่วยอุดหนุนคนไทยด้วยกันเถอะนะคะอย่าให้สินค้าจีนเนี่ยได้เข้ามาตีตลาดเรามากไปกว่านี้อีกเลยค่ะแต่ถ้าเป็นสินค้าประเภทสินค้าอุตสาหกรรมหรือเป็นสินค้าที่ต้องพึ่งพาวัตถุดิบการผลิตมาจากจีนเนี่ยอันนี้คงต้องแบบช่วยไม่ได้จริงๆค่ะดิฉันคิดว่าคงจะต้องเดินทางสายกลางกันไปก่อนนะคะจนกว่าว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะค้นพบทางออกสำหรับปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างแท้จริงค่ะ ฝากติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ASAP ผ่านช่อง Factory Choice นะคะตรงนี้เลยค่ะอย่าลืมกด Subscribe นะคะแล้ววันนี้ปุ่มต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ